แตะ เออเอา เออไป ยังไม่ได้เราครั้งแรกเอาไปเอาพลิก เอาพลิก พลิก เอาไหม พลิกไหมเอา เออพลิก เออแล้วเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มาเออ เอา ดีมากดีมาก สลับขาสลับขาอ่าการมวยมาการมวยอย่าลืมสิ เออพลิก เออพลิกให้เหมือนตอนยืนมวยนะพลิก เออพร้อมต่อยพลิกแล้วพร้อมต่อย แตะอ่ะแตะ แตะแล้วกระโดดอ่ะแตะ กระโดดแตะ แตะแล้วยกเข่าขึ้นสูง ยกเข่าซ้ายอ่ะ ไอ้ขวาขวา พูดผิด ขวาขวา อ่ะแตะแล้วยก ใช่ แตะปุ๊บอ่ะยกเข่าสูงๆแล้วกระโดดขึ้น ยกเข่ายกเข่าขึ้นก่อนแล้วกระโดดยกเข่าค้างไว้แล้วกระโดดเออ เอาไป พลิก พลิกเออ พลิกอ่า อ่าสลับด้านอ่าไป อย่าให้ล้มอย่าให้ล้ม เอา เอาเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่พลิก อ่าพลิกเออถูกต้อง วันนี้มาฝึกสปอร์ตไซด์ให้เจมบอลนะครับเอา แตะ แตะไปแตะ แตะแตะแล้วกระโดดแตะแล้วกระโดด แตะปุ๊บกระโดดปั๊บเออ กระโดดทีนี้ แตะลงแล้วกระโดด เออนั่นแหละแตะลงแล้วกระโดด เออไป ไป ไปเคลื่อนที่ไป ที่ไปพลิกเออ เคลื่อนที่มาเคลื่อนที่มา สลับขา เออ เอา เอา เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เลย ไปเริ่มใหม่ เอา เมื่อกี้อยากทำเป็นเล่นเอา แตะ แตะลงแล้วกระโดด แตะลงก่อนแตะขาลงก่อนเออแตะลงแล้วกระโดด เออ เออ เออแตะลงกระโดด เออแตะลงแล้วกระโดด อ้าวไป ไป เออ ขากว้าง สลับขา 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 ดีมาก เอาเร็วเร็วอย่าทำไปเล่นนะ เดี๋ยวใหม่นะ เอายืนการให้กว้างๆ ขากว้างๆ เออ โอเค ห้ารอบใช่ไหม เอาเลยทำเลย อืม อืม พลิก เออ เก่งมาก เก่งมาก อ้าว อืม อืม ดีมาก ดีมาก ปลายเท้าชี้ไปด้านนู้นดิ ทำไมมันใกล้เกินไง อ๋อ โอเค เอา หมุน หมุน เออ ดีมาก ถูกต้อง ไป ไป อืม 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 ไปเท้าเฉียง ไป ไป ไปด้านนู้น เออ นะ พลิก พลิก เอาไป ปลายเท้าเฉียง มาด้านนี้ ปลายเท้าหน้า เออ นั่นแหละถูกต้อง ข้างหลังก็ถูกแล้ว อืม มืออย่าตก อืม ดีมาก ดีมาก อืม อืม
อันนี้ ยกที่เท่าไหร่
ยกที่สี่ใช่ไหม
อืม แม่ตาตาแล้วเหรอ
เอาไป ยกที่สี่ เออ มา ดีมาก ปลายเท้าชี้ไปด้านโน้น เออ นั่นแหละ ถูกต้อง อืม ไป มือ ตามองตรงไปข้างหน้า เออ มืออย่าตก มืออย่าตก ดีมาก ไป อ่า โอเค อืม เอาหยุดตรงนั้น เออ อย่าให้มัน แบบ ถลำมา เออ อืม พลิก พลิกมา จังหวะเดียวให้มัน อยู่ในท่านั้นเลย เออ เออ นั่นแหละไป ดีมาก อืม ดี จำ อืม เปรียบ สลับข้างบ้าง ไปด้านนู้น เออ นั่นแหละ
แล้วห้ากันห้าหลับห้ามันจะได้
ก็ได้ไง ขามัน มันคนละขากันไง
เออ
มันคนละข้างกันไง
เล่น
เออ
อืม
อ่ะไป อืม ใช่ เห็นไหม เอาไป เออ เคลื่อนที่ไป เออ นั่นแหละ ถูกต้อง พลิก เออ นั่นแหละ ถูกต้อง เห็นไหม เหมือนกันไหม อ่า อ่า ไป อืม อ่า จำเลย อ่า เออ ไป อืม ยกต่อไปยกที่ เจ็ด
ยกยกน้อยยก
อืม อืม หยุด นะ ไปถอย มาใหม่ ให้หยุด ตรงนี้ให้ได้ อย่าให้มันถลำ อืม เออ หยุด อ่า โดดมา จ้ำมา เออ เปลี่ยนข้างดิ ไปฝั่งนู้น เออ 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 ไป เคลื่อนที่ เออ ถูกต้องไป นั่นแหละ ถึงจะ ซ้ายเป็นขวาเป็น เออ ถูกต้อง มา เยี่ยมมาก ขา ขาหลังดันมา เออ เอาสลับขา อืม อืม เออ หยุด อ่า ให้ได้ อ่า จ้ำ
ฮะจำเหรอ
ไม่ ขาเดียวไง ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ
ปึ๊บ เออ
นี่มันไม่ใช่
ต่อไปยกแปด อ่ะ หยุด อ่า กระโดด อ่า จ้ำ เออ เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง อืม อืม ไป อืม ขาดันไป อย่าให้มันเท่ากันดิ ขาหน้า กับขาหลัง เออ นั่นแหละ อ่า พลิก เออ ถูกต้อง มา ดันมา เออ ขาซ้ายกับขาขวาเนี่ย สืบมาให้มันเท่ากัน เอา จ้ำ อืม อืม ต่อไปยกที่เก้าใช่ไหม
ได้
เหลืออีกสองยก อ่ะ โดด เออ อืม ไป กาดมวย ยืนกาดดีๆ เออ ปลายเท้าเฉียงทางนี้ เอาพลิก เออ นั่นแหละ อย่าให้มันสืบใกล้เกิน ขาซ้ายกับขาขวานะก้าวให้มันเท่ากัน เอา สลับ สลับ อืม เอา มา อ่า เอามา อืม
ยกที่เท่าไหร่อะ
ยกที่เก้าแล้ว ต่อไปยกที่สิบ ยกสุดท้าย หยุด อ่า จ้ำ อ่า ไป อืม เอามือ เออ ไป สืบเท้า อ่า อย่าให้มันแคบเกิน อย่าให้แคบเกิน ขอใหม่ดิ ขาเนี่ย เออ นั่นแหละ ไป เออ เอาพลิก พลิก เออ ถูกต้อง มา ปลายเท้า ปลายเท้า เออ เอา
เอาเนี่ย
ไปต่อไปอีก อ่ามา
โอ้ยโอ้ย
อืม เสร็จยัง
ฮะ
เก็บแล้วอ่าเก็บสิบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่คิดว่า
อืม หรือ หรือจะเพิ่มอีกสัก ห้ายก
ไม่ เอาเลย
ไม่เพิ่มใช่ไหม
เพิ่มก็เพิ่มแล้วแต่
ไม่เพิ่มหรอกไป ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จะรีบไปไหนครับ
อาจจะรีบไปเก็บของครับ
เก็บของอะไรครับ
เก็บของเก็บของเก็บของ บ๊ายบายครับ
เล่นในแพท บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่ห้านะครับ
เอา
เออดีมาก เออ อืม อืม ไม่ใช่ข้างนี้เหรอ ฝั่งนี้ อ่า อืม อย่ากระทืบแรงสิ <laughs> เอาไป ปลายเท้า อย่าแบะออก เฉียงไปทางนี้ เออ ไปไป ไปดีกว่า ปลายเท้าอย่างนี้เออหมุน ถูกต้องเออถูกต้องแล้วใช่ไหม
เสียสละ
อ่า
ของความดี ของดีทำนี้
อ่ะสลับขา
แกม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 
การมวยเหมือนเดิม เอาไป
แกม
ไป
เสียสละ
อืม ไปด้านนู้น เออ ขามาเออยกขา <laughs> เอาใหม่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 ถอยมาเอ้ยไม่ได้ เออเออ โอเคไหม
โอเค
อืม
ยกต่อไปยกเท่าไหร่
ต่อไปยกเจ็ด
เสีย
อืม
เสีย สละ แห่งความดี
อืม
โอ้โห
อืม ยืนมวยดีๆลูกเออเดี๋ยวขาหลัง เออ นั่นแหละ ขาหน้าแป๊บนึงหยุดหยุดก่อน ขาหน้า เออ ให้มันเท่ากันดิ ให้มันเฉียงเท่ากัน อ่ะหมุน เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ย่อเข่าไป ตามองตรง ตัด เออ เจ็บข้าง เออ ไป สลับขา ปึ๊บ
เนี่ยเนี่ย
อืม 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 เออ ต่อไป ยกที่เท่าไหร่
แปด
ต่อไปยกที่แปด
เอ็ด เอ็ดมาที่เ
เออ ไป การ์ดมวย เออ ขา เอาใหม่ เอาใหม่ เท้าเนี่ย ขาหลัง สืบไปฝั่งนี้อีก เออ นั่นแหละ อย่าแบะเกิน อย่าแบะเกินเฉียง เออ ขาหลังถอยไปอีก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง อย่าให้มันเท่ากันที่ขาหน้ากับขาหลังนะ ขาหลัง เออ ถอยไปอีก เออ นั่นแหละ เอาหมุน เออ อย่าก้าวแคบเกิน เอาไป ขาเท่ากันเลยนั่นน่ะ เออ <coughs> กาบอกว่า ยังไง ให้การ์ดมวย ให้การ์ดดูเหมือนเดิม ไม่ใช่ สลับมือแบบนี้ ซ่อมอีกทีนึง อืม ซ่อมอีกทีนึงลูก เออ การ์ดมวยทั้งสองข้างดิ เออ นั่นแหละ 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 ไปจ้ำ เออ เออ ดีมาก ต่อไปรอบที่เท่าไหร่ ที่สิบ
Ten.
มา ซ่อมใหม่อีกทีดิ
อืม
ทางนี้เหรอ
อืม
ไม่ใช่ทางนู้นเหรอ ไม่ใช่เริ่ม จากทางนู้นเหรอ เออ นั่นแหละ ถูกต้อง จำตรงนี้กระโดดขาคู่ เออ ไป ต่อไป อืม <coughs> อ้าวหยิบไม้ออกนะ อืม เออ ไป กาดมวย ยืนให้ดี จัดท่า ให้ดีก่อน ปลายเท้าเฉียง ปลายเท้าเฉียงมาทางป้า เออ นั่นแหละ ถูกต้องไป ไป ถูกต้อง ถูกต้อง <coughs> ขาหลังขยับไปอีก นิดนึง เออ นั่นแหละ เออ หมุน เออ เนี่ย อย่าล้มดิหมุนใหม่ เอาใหม่ หมุนใหม่ อ่า หมุน ปั๊บ เออ นั่นแหละ ให้มันอยู่ท่าเดิมดิ เออ หมุนแล้วให้มันอยู่ท่าเดิม อ้าว ไป อืม
นี่บอก
ปลายเท้าหลังอะ ขาหลังอย่าให้มันล้ำหน้า ไปข้างหน้าสิลูก
โอเค
เออ เอาไปสลับขา อืม ด้านซ้าย ไอ้ด้านซ้ายอะคล่องแล้ว แต่ด้านขวาไม่คล่อง
ข้างไหน
อ่ะ ไป ผิดทาง ผิดข้าง ผิดข้าง ฝั่งนี้ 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 เออ เออ โอเค เป็นไงบ้าง เริ่มคล่องยัง
รู้สึกนะว่าเริ่มคล่องขึ้นละ
โอเค เอาไปเก็บอุปกรณ์
การการเรียน
อืม อุปกรณ์การเรียนวันนี้ฝึกน้องเจมบอล ฝึกการเคลื่อนที่แล้วก็สร้างความแข็งแรงของขาให้เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะครับ
ต้องบอกว่าอยากให้เท่ากัน
ก็มันจะได้เคลื่อนที่ได้รวดเร็วไง <coughs> ให้มีความ balance โอเค
เอ่อบ๊ายบายครับ
อะไรครับ อะไรครับ
ผมถามหน่อยครับว่าคือทำไมถึง ถึง ถึงคือไม่อยากให้ผมฝึกตอนเขาวิ่งเร็ว
อ้าว ก็ให้มันรวดเร็วไง ก็ให้เป็นการหลบหลีก
ครับเลยพูดถึงตัว
เคลื่อนที่โจมตีได้รวดเร็วเข้าใจไหม
อ๋อ มันเริ่มเร็วอ่ะ
ใช่
ก็ต้องแขนแขนอ่ะ
ก็แขนก็ค่อยฝึก
โอเค
อาทิตย์นี้ฝึกขาก่อน ให้มันรวดเร็วก่อน โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
อืม